คลิปนี้มาดู ต้นไม้แปลก ปลูกในไร่มา เกือบ 20 ปี แต่เพิ่งจะออกดอกนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นต้นอะไร นี่เป็นลำต้น ใบแหลมคมเลยค่ะ ดูมาออกดอกตรงยอด เป็นช่อสีขาว เหมือนกับ เขาจัดช่อดอกไม้ไว้เลย ออกดอกตรง ยอด เป็นช่อสีขาวเหมือนกล้วยไม้ ไม่ทราบว่ามีใครเคยเห็นบ้างคะ อยากรู้เหมือนกันเนาะว่า ชื่อต้นไม้ชื่อดอกไม้นี่เขาเรียก ชื่อต้นอะไร ส่วนมากจะเห็นลำต้นอยู่แถว ในดอยในเขา แถวภาคเหนือ หรือว่าจะมีตามภาคอื่น ลำต้นสูงประมาณ 3 เมตร 3-4 เมตรได้ เดี๋ยวจะลองซูม ตรงช่อดอกสีขาวๆให้เห็นชัดๆ เหมือนกล้วยไม้เลยค่ะ สวยมาก เป็นดอกไม้แปลก ที่เพิ่งเคยเห็น มีใครรู้จักชื่อต้นไม้ดอกไม้นี้ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ บันทึกคลิป วันนี้วันที่ 14 เมษายน 2563 ช่วงที่มีสถานการณ์ เชื้อไวรัสโควิด-19 กำลังแพร่ระบาดค่ะ เป็นวันครอบครัว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม คลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ